ลูกชาย
ช้างดอง
ลูกชายช่าง
สูง 135
สูง35
ครับเจ้าฟ้าครับ
ลูกชายแกฟ้าอายุไรมันได้ครับนี่
อันนี้ปีก็อีก1 เดือนครับ
ปีกับ1 เดือนพี่น้อง เจ้าบาทละพอโมล่ะคมนี่ แม่ลูกบ่ เอ้าคือถือใช่พี่น้อง <laughs> ผมนี่ยินบ่ผิดบ่นี่28,500เลยอยากกับผมอายุหลายไปตอนนี้
ปีหนึงก็ดีครับ
ปีหนึงพอดีเด้อพี่น้องนี่ โอ้อ่างดีเป็นกล้วยดอนเบิ่งเขา ส่งเขางามๆเลย
โอ้มันเล็กเขายาว
เพื่อนน่ะพี่น้อง
มูลมันมาบ่
บรรยากาศตลาดนัดโคกระบือบ้านเทื่อมพี่น้องครับนี่ครับ บรรยากาศตลาดนัดโคกระบือบ้านเทื่อมอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีเช้าๆได้พี่น้อง เช้าวันที่2มีนาคม พ.ศ. 2568มาเช็คราคาน้ำกันพี่น้อง ไปเบิ่งน้ำกันว่ามันนี่สิเป็นจังไดครับผม สวัสดีครับช่องตระกูลกอพอเพียงมาเราพ่อแม่พี่น้องป้องปลายสุขุมสุคน กะมื้อนี้ก็มานำเสนอสินค้านะครับก่อนที่ไปเบิ่งคลิปนะครับช่องตระกูลกอพอเพียงก็มีสินค้า ที่จำหน่ายในช่องของตระกูลกอพอเพียงนี่แหละพี่น้องก็จะเป็นเครื่องประดับหม้อควายเด้อพี่น้องเด้อจะเป็นหมักวินนะพี่น้องหมักวินนี่ครับหมักวินสวยๆเลยนี่ครับเนี่ย คู่ละ150 บาทครับงานกึ่งฝีมือจากช่างระดับประเทศเด้อพี่น้องเด้อช่าง ผมสั่งมาขายให้พี่น้องคู่ละ550 บาทเด้อพี่น้องเด้อ1คู่150 บาทนะครับ เราจะมีคิกนะครับคิกกระดูก ดังเสียงดีๆเลยพี่น้องนี่ ดังดีๆเลย ชุดหนึ่งจะเป็นสายพร้อมชิกชุดหนึ่งนี่ครับชุดนี้350 บาทครับ350 บาท350 บาทนะครับชุดหนึ่ง มีส่งเก็บเงินปลายทางครับผมสนับสนุนช่องตระกูลกอพอเพียงก็อย่าลืม085 745 7439คือเก่าพี่น้อง ของประดับวัวควาย คุณภาพเสียงดังๆทนท่านของช่องตระกูลกอพอเพียงอย่าลืมสนับสนุนกันด้วยครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ มาอีกแล้วพี่น้องปองปลายสุภสุคน ช่องตระกูลกอพอเพียง Channel มาแล้วพี่น้องวันนี้มาอัปเดตราคานะครับมาราคามานำเสนอข้อมูล ทางช่อง YouTube นะครับ ช่องตระกูลกอพอเพียงนำเสนอข้อมูลต่างๆผ่านตลาดนัดโคกระบือบันเทืองเมื่อก่อนแล้วพี่น้องน้องพี่น้องเนาะผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะครับเด้อ ก็มานำเสนอข้อมูลทุกๆสัปดาห์พี่น้องเมื่อวานนี้ยังมาแรงฝน ลงฤดูมาได้พี่น้องฝนฤดูร้อนมาล่มแห้งนึงพี่น้อง อยู่ทางตลาดนัดโคกระบือบันเทื่อมก็ตกอยู่พี่น้องตกอยู่ตกจนดินเปียกพุ่นละพี่น้อง เย็นชุ่มฉ่ำไปยกหนึ่งพี่น้องเนาะจากหลังจากฮ้อนๆเนาะ 2-3 มื้อมานี่โอเคครับผมผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามอยากสนับสนุนผมกับคลิกความท้ายบักวินกระดูกงามๆนะครับงานกระดูกดีๆ 0857457439 คือก็พี่น้องเนาะวันนี้ก็มานำเสนอข้อมูลผ่านช่อง YouTube ว่าราคามันที่แลนส่ำใดมันที่อยู่ส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะย้ำจุดยืนจุดเดิมคือเขาบ่มีส่วนใดส่วนเสียกันในห้อยเพิ่นมีแต่นำเสนอข้อมูลให้เบิ่งซื่อๆนะพี่น้องเนาะอยากได้แบบใดก็ลองคุยต่อรองสอบถาม ตามเบอร์โทรที่ผมให้ในคลิปเด้อพี่น้องเด้อ โอเคครับผมไปเบิ่งนำกันไป
มาไปพระมาไป
โอเค โอ้มื้อนี้เปิดหัวนำเสียนั่นเลยพี่น้องงามๆเลยพี่น้องเอ้า
มีพอพันสองตัว
มื้อนี้มีพ่อพันธุ์2ตัวรอๆเลย
ช้างอุดร
โอ้ย ลูกชาย
ปีกับอีก2 เดือน
ช้างอุดรปีก็อีก2 เดือนพี่น้องปะนะป๊าด
เกิดจากแม่ 145
นี่ ลูกชายช้างอุดร
ชายช้างกระดอง สูง 135
สูง35
ครับผม
เบิ่งหน้าตาเพิ่นก็
ปีกับอีก2 เดือนหน้าตาหล่อๆครับทรงเสีย
หน้าตาเขาทรงเสียเลยพี่น้องพุ่นนะชิ่งคาย พุ่นนะหางดีท้ายดีเขาดีขวัญดีได้พี่น้องขวัญหามเงินหาทองขวัญยกสวงกันนี่
เกิดจากแม่ 145ครับ
นี่ ดากม่นดีฮะไข่ก็สวยได้พี่น้องเอ้าเบิ่งไข่
อนาคตพอพันธุ์ได้คุ้มผงเลยครับผม
อนาคตพอพันธุ์หรือไปปั้นเป็นสายประกวดก็ได้เด้อพี่น้องเด้อผู้ใด อยากปั้นก็ลองเบิ่งผู้ใดอยากหัดเลี้ยงปั้นราคาอะไรปานใดครับเสีย
ราคาเปิดไว้39,000ครับ
39,000 บาทลูกชายช้างอุดรเอกสารครบเนาะ
เอกสารครบครับผม
เอกสารครบนี่ครับนี่หน้าตารอๆเลยพี่น้องพุ่น
ปีกับอีก2 เดือน
ปีก็2 เดือน
ครับอันนี้ลูกไส้แก้วฟ้านะครับตัวที่2
บัดนี้มาเบิ่งลูกชายแก้วฟ้าตัวที่2อันนี้ลูกช้างอุดรได้อพี่น้องอู้หลังนะ งามดีหลังตรงดีพี่น้องไป มาเบิ่งลูกชายแก้วฟ้าวันนี้
ไส้แก้วฟ้าครับ
ลูกชายแก้วฟ้าอายุไรมันได้ครับนี่
อันนี้ปีกับอีก1 เดือนครับ
ปีกับ1 เดือนพี่น้องนี่
สูง130
สูง130บวกนี่
ครับ
ขาแข็งยืดดีขนาดพุ่นนะเปลือกตัวนี้
อันนี้ก็เปิดราคาเดียวกันครับผม
อันนี้ 39เนาะ
39,000 ครับผมเกิดจากแม่146นะครับ
เกิดจากแม่146เด้อพี่น้องนี่เอกสารครบเนาะ
เอกสารครบเหมือนกันครับ
เอกสารก็ครบ
สายแก้วฟ้า
ไส้แก้วฟ้า39ทั้งสองตัวเลย
ครับผมราคาเดียวกัน39,000
เลือกเอาพี่น้อง ผู้ใดได้เผือกผู้ใดได้ดำก็เลือกเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ถ้าซื้อ2ตัวก็ลดทันทีครับผมตัวละ 4,000 บาทครับผม
ขอเบอร์
083
083 281
281 9991
9991
เสียนั่นนะคะ
ไป
โอ้ให้พ่อพี่บอกกันเนี่ย
เก้าครับผม
ไปบัดนี้
ครับผมสองตัวครับ
มามามา
ไปหาอีพอได้บัดนี้
ผมครับเอาพ่อเป็นเหมือนพ่อเป็นไรไปสักพี่ละ
นี่ด้วย
ครับ
มามา
ออกไปตัว
สาวสาว
สาว
140
140 เงาเคเลส
สาวกล้วยลูกกล้วยน้องบัว
ลูกสาวกล้วยน้องบัวพี่น้องนี่
เอกสารใบหลอดครบ
นะหน้าตาเพิ่น
หน้าสวยครับ
ผสมแล้วบ่
ยังครับ
ยังไม่ผสมเด้อพี่น้องเด้อนี่ ขึ้นไปพอ
ใกล้แล้วนี่ใกล้จะเป็นสัตว์เลยเนี่ย
โอ้ใกล้จะเป็นสัตว์แล้วเด้อพี่น้องเด้อ
แต่รออยู่เพราะว่าแต่รอใส่พอพันธุ์โน่น
นี่ อายุเพิ่นครบพอดีช่วงนี้นี่
งาน อายุได้แล้ว
ร้อยความสูง140ลูกสาวกล้วยน้องบัว
กล้วยน้องบัวครับแข้งขามาดีเลย
จักบาท ราคา
ราคาเปิดไว้55,000 บาทต่อรองได้
55สูง140อันนี้ลูกสาวกวนน้องบัวเน่าเลยล่ะพี่น้องแม่นี่
ครับ ครับผม
แม่สาว
สีดอกเหล้าเหลืองห้อย
นี่ ไปปั้นหรือไปเป็นแม่คอกแม่ค่ายก็ได้พี่น้อง
ครับ
นะครับ ใส่ตัวต่อไปบัดนี้
ครับตัวนี้ก็
อันนี้ของทีมงานพอเวียนได้พี่น้องตัวที่สอง
140ด้วยกันเนี่ย
ตัวนี้ก็140
ลูกสาวเบิ้มพันล้านครับเนี่ย
อันนี้ลูกสาวเบิ่มพันล้านนี่
ครับ มันไปตกน้ำเลี้ยงบ้านนี้เลยได้เอาขึ้นมาเนี่ย
อ๋อ
กล้วยตัวนี้โตดีเด้แข้งขาดี
นี่พี่น้อง
นาอีหลานี่
มันถึงตัวน้ำเลี้ยงแน่พี่น้องนี่ครับ
ตกน้ำเลี้ยงครับ
นี่หญ้า
จอย ว่าเนี่ย
อืด
สีเหลืองกันล่ะ
เนี่ย
หัวกระเหลี่ยมขึ้นมาเนี่ยสีสันหัวก็ได้ขึ้นมา
หน้าตาเพิ่นพี่น้อง นี่
ตอนนี้มันจอยอยู่นี่เปิดไว้เบาๆ
เท่าได นั่น
29,500
สูง140 29,000นึงพี่น้องให้มันอ้วนมากนี่ว่าธรรมดาเด้อนี่
140 แม่น เพราะว่าเป็นอย่างตัวนี้หัวก็เอาเขามาได้3 มือ เนี่ยหัวก็ขึ้นมาเนี่ยสี
พี่น้องนี่ ลูกสาวเบิ่มพันล้าน
ลูกสาวเบิ่มเอกสารไปหลอดครบ
โอเค
ครับประกันตำนี้เลย
อายุหลายมันได้ก่อนตัวนี้
ตัวนี้ได้2 ปี
2 ปีเนาะแคว
แก้ว
พันแท้นี่
พัน
พันแท้ขึ้นไป
เดี๋ยว เวลามึงด้วย
พี่น้อง
นั่นนะ
เต็มที่กับประมาณคู่หนึงนี่แหละพี่น้องเต็มที่ประมาณนี้เด้อแม่นี่ผมสังเกตแล้ว เพราะว่ามันอายุกับ
กล้วยยัง
เล่าๆนี่แหละ
นั่นนะ
ตัวต่อไป
ตัวนี้ครับ
ลูกตัวใด
เก้าเจริญ
ลูกสาวเก่าเจริญ
ครับเอกสารไปหลอดครบนี่
เอกสารใบหลอดครบ
สูง127 28
ราคา
ราคาก็27,500
ตัวนี้27,500นี่
ราคาพอแพงไหม
นี่ตัวนี้ว่าแพงเบาๆลำตัวยาวดี
ตัวยาวดิเริ่มตัวยาว ครับ
ตาแต้มแจ่มจำได้ นี่
ท้ายหางลามพร้อม
29,000
กล้วยหน่อยๆอยู่
เขาเบอร์บัดนี้
081
081
896
896
6893
6893
พอบอกเรียนกล้วยงามครับผม
พอเป็นคุยงามมือเขาได้อพี่น้องเด้อ
ครับสวัสดีครับ
ไปย่างบัดนี้พี่น้อง ผมพายางมาทางพี่ การซื้องัวซื้อควายเฮาก็มาเลือกเอาเด้อพี่น้องเด้อมักแบบใดก็เบิ่งเบิ่งตำหนิเบิ่งหยังมันเบิ่งหางมันเบิ่งทุกอย่างเลยพี่น้องผู้ใดอยากได้แบบใดก็มาเลือกเบิ่งเอา ก็คุยกันประกันราคากันเอาเด้อพี่น้องเด้อพี่น้อง อู้พี่น้องผมเห็นมูลาแล้ว เอา ผมเห็นมูลาแล้วมูลาแล้ว จักบาทละพอมูลาครบนี่ อ้าวพี่น้อง ฟังบ่ผิดได้49ว่าท่านลูกผู้พ่อ แม่ลูกเนาะ แม่ลูกโอ้มูลา สูง140บ่ขาดเนาะพ่อนี่
144
พุ่นน่ะ144เด้อพี่น้องลูกได้นี่พ่อลูก ที่3เด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยช่วงนี้ก็อาจสิจ้อยแน่พี่น้องนี่ ช่วงนี้อาจสิจ้อยแน่เนี่ยลูกผู้ ลูกก็ขี้ดีดีเด้อพี่น้องลูกจักเดือนแล้วพ่อ ลูก2 เดือนครึ่ง เนี่ย
ลูกได้2 เดือนครึ่ง
เนี่ยบอกผิดแล้วลูกคนอยู่ทางหลังคุณเด้อ เพียเพียเพีย นี่ลูกคน2 เดือนครึ่งตัวนี้บ่แม่นตัวนี้เด้ตัวนี้ลูกของตัวอื่น ราคาเท่าไหร่ก็พอ
49
49อันนี้ราคานี่ก็ห้องกระต่อได้อยู่พี่น้อง ขอเบอร์นะพ่อ
082
082
082
082
7969
7969นี่พ่อยังเหรอ
อ่อนครับ
นี่พ่ออ่อนเด้อ นี่พี่น้องนี่เบิ่งคิงดีๆเด้อพี่น้องเด้อ มูล่านี่ ราคานี่ฮะผมถือว่าถือเด้อพี่น้องอันแม่สมัยก่อนนี่เป็นแสนเด้อพี่น้องนี่ เออนี่เอาผู้ใดอยากได้ไปไว้คอกไปพัฒนาเด้อพี่น้องเด้อการจ่ายลูกของเขาเก่งเด้อมูล่าพอน้ำนมเขาจะดีเด้อพี่น้องเด้อน้ำนมเขาจะดีเขาจะให้น้ำนมดีเบิ่งลูกเขาพุ่นนะ เนี่ย2 เดือนเห็นบ่ชิงดีๆเลย พุ่นน่ะหางลูกจะได้นี่พ่อ
ลูกเป็นลูกค่อยเผือก
โอ้เป็นลูกควายเผือก เป็นสายเผือกพี่น้องนี่สายเผือกตอนบอกเผือกเพิ่นผสมเผือกไว้เพิ่นว่าถ้าได้เผือกเป็นตัวแม่บ่
อัตลักษณ์มันมาไทยมัน
ฮะตัวแม่
ครับตัวแม่ครับ
ตัวแม่อย่างดีเด้อพี่น้องบ่แม่นตัวผู้เด้อตัวแม่เด้อนี่ ลูกตัวแม่เด้ออย่าลืมเด้อลูกตัวแม่นี่ว่าน่ะหน้าตา โอ้น่ะตาหัก49,000ต่อรองอีพอเราเอา ไปย่างต่อบัดนี้ เอาอีพอบ่เท่าได้พอนี่
35,000ครับ
นั่นตัวนี้ก็มูล่ากัน
ม่านแล้วครับ
มันจักเดือนพอ
4 เดือนครับ
4 เดือน ซึ่งตัวใดไว้
ซึ่งพออยู่บ้านล่ะครับ
โอ้สายใด
สายเพชรอุดรครับ
โอ้เป็นสายเพชรอุดรไปเด้อ ซึ่งสายเพชรอุดรไปอีพร
ครับ
สูงไรบ่ได้พอตอนนี้เพิ่น
130บวกอยู่บ่
36 37บ่ขาดดอกพี่น้องประมาณนี้นะตามสายตาพี่น้อง
ครับ
ม่านจักเดือนแล้วก็
4 เดือน
4 เดือนเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ราคา30,000เท่าไดก็
35,000ครับ
35,000ขอเบอร์แน่บัดนี้
084
084
785
785
4318
4318อีพ่อยังเหรอ
ห้อยคุย
อีพ่อทุย
ล้านครับ
เดี๋ยวผมพาเบิ่งหนาก่อน ตัวนี้ก็ หมูลากันพี่น้องนี่ หมูลาเหมือนกันเด้อพี่น้องเด้อ มีซองให้เลือกเลยมื้อนี้หมูลาใหญ่กับหมูลาลงรองลงมานี่แม่ลูกกับแม่นี่แต่ว่าคนละเจ้าเด้อพี่น้องเด้อ ต่อรองกันเอานี่พุ่นนะ โอเคครับผมไปงามๆเลยมื้อนี้หมูลาพี่น้อง ย่างมาทางพี่พี่น้อง เขาอีพ่อบ่นี่ เขาหมดเลยบ่ เป็นแม่ลูกคือกันพี่น้องแม่ลูกกัน เดี๋ยวพายางไปเลาะไปทางพี่ โอ้มื้อนี้ควายใหญ่หลายอยู่เด้อพี่น้องควายโค้งควายใหญ่ควายที่แบบ โครงสร้างใหญ่ๆจังซั่นพี่น้องหลายเลยเดี๋ยวผมพายางเข้าไปถาม เพิ่นสะดวกให้ข้อมูลผมก็จังสิถ่ายเนาะอันบ่สะดวกให้ข้อมูลผมก็สิบ่ได้ถ่ายให้พี่น้อง จักบาทเด้อพี่
28,500ครับ
อ้าวแม่ลูกบ่ เอ้าคือถูกแท้พี่น้อง <laughs> ผมได้ยินบ่ผิดบ่นี่28,500ว่าซั่นแม่840พุ่นเด้พี่น้องนี่ นี่28,500ลูกตัวผู้กับตัวแม่เด้อเบิ่งก่อน ลูกตัวผู้ ลูกตัวผู้ 28,500ว่าซั่น ป๊าดเมียบักสูงเลยพี่น้องมันจอยซื่อๆนี่ นี่ควายจอยควายโค้งนี่ เนี่ย 28,500 28,500ลูกตัวผู้ลูกกระจอยมันตกน้ำเลี้ยงพี่น้องเนี่ย เป็นตาไปพัฒนาอยู่ได้พี่น้องการจ่ายลูกของเขาก็เจ๊งอยู่เด้ เนี่ย มันเสื่องไว้พี่
บ่ครับ
บอเนาะ ขอเบอร์นะพี่
063ครับ
063
816
816
0057ครับ
0057พี่ซื้อหยังฮะ
บอมครับ
พี่บอมคุยเขาอยู่ไสนี่
ผมมาว่าครับ
ผมมาว่าเด้อพี่น้อง เออแม่บอกไงเด้อพี่น้อง20,000เท่าไหร่ก็
27,000ครับ
27,000ราคานี่ก็คือโทรหาเราเลยพี่น้องส่งฮอดบ้านฮอดช่องกันเลย โอเคครับผมปุ่นนะแม่บอกไงนึงพี่น้องอุ้ย มึงบ่จืดเลย ไปย่างตัวพี่น้องย่างตัว ย่างตัว มื้อนี้เวียดนามก็หลายอยู่เด้อพี่น้องหลาย เรียนสื่อเขาเน้นตัวด้วนเลยมื้อนี้เวียดนามนะ แล่นหาตัวด้วน สังเกตมั้งเหรอ นะครับบรรยากาศทางโซนทางนี้ก็จะเป็นกล้วยบ้านๆกล้วยเนื้อพี่น้องโซน ฟังทางทิศตะวันตกนี่นะพี่น้องของตลาดนะครับ นะจังสีก็บ่แพงนี่ จอยๆก็หมื่นกว่าบาท นี่ พี่น้อง นะ ไปเบิ่ง นะ จักบาทละดอนนี่
7,500ครับ
ลูกตัวใดฮะ
จอห์นสันครับ
ลูกจอห์นสัน 17,500 สันดอนผู น้อยตัวนี้ เนี่ย 17,500เอาผู้ใดอยากได้ดอนไปคุ้มฝูงพี่น้องนี่ เนี่ย 17,500
โอ้หลักมันฝากไว้ดีๆกับไปเจ๊ก็ไปใส่
ขาแข็งดีเด้ นะ ขาแข็งดีขนาด
มันผูกไว้จังไดก็เย็น
ของอีพ่อบ่นี่
ของไอ้นี่
อ๋อเนี่ย
ไอ้เสียแดงๆไม่ได้เป็นกัน
ห น้าตาดีเด้ โอ้ยดอนตัวนี้
แต่ดีครับ
ขอเบอร์นะ
061ครับ
061
084
084
3661
3661ห้อยยังฮะ
หอยบิ๊กครับ
ห้อยบิ๊กเด้อ10,000เท่าไหร่ก็
17,500
17,500นะครับผู้ใดอยากเอาอายุหลายไปตอนนี้
ปีหนึ่งพอดีครับ
ปีหนึ่งพอดีเด้อพี่น้องนี่
ปีนี้พอดีแล้วนี่
โอ้อ่างดีเป็นกล้วยดอนที่อ่างดีเด้อพี่น้อง อ่างดีนี่ อนาคตเป็นกล้วยอ่างแน่นอนอ่ะกล้วยหน่อยตัวนี้คุณนะผู้ใดอยากได้ใครก็สวยเด้โทรหาเราเด้อพี่น้องเด้อ10,000 กว่าบาทหนึงพี่น้องบ่แพง มีแต่แม่บักใหญ่เลยตัวนี้ แม่ละเท่าใดนี่
คู่นี้ว่า59,000ครับ
คู่เลยบ่
แม่นครับ
คู่นี่59,000ว้าวเบิ่งเขา ส่งเขางามๆเลย
โอ้มันเรียกเขายาว
เพื่อนน่ะพี่น้อง
โบราณเทียเนาะ
เออ แม่ใหญ่ๆเลยท้องทั้งสองบ่นี่
ครับผม
ท้องตัวละจักเดือน
ตัวนี้สี่
ตัวนี้สี่ตัวนี้หกเด้อพี่น้อง ร่วมผูกมัดไว้50,000
59,000
59,000นี่ผูกมัดไว้ อันนี้ผูกมัดไว้เลยพี่น้อง59,000แยกก็ได้ นี่ผู้ใดอยากได้ก็แยกเอา เออพี่น้อง เขาเบอร์
080
080
173
173
9612
9612โอเคตัวหาเด้อพี่น้องเด้อนี่คู่นี่มัดร่วมเลย นี่ นี่นะ พี่น้องนี่ นี่พี่น้องโทรหาเพิ่นอยากได้ไปย่างย่างย่าง ย่างตัว โอ้ตัวนี้ขายาวดีแต่ผูนี่ผูเนาะ พุ่นน่ะหน้าเขา อันนี้ลูกผสมนี่พี่น้องเบิ่งแล้วนี่น่าจะลูกผสมมูละเบิ่งแล้ว ไอ้ไก่ ไอ้ไก่นั่นไหม เจ้าบาเกาะ ฮะ ตัวนี้29แม่ลูกเด้อพี่น้องเด้อนี่ แม่ลูก29สูง138
38 39
ประมาณ38 39บ่ขาดลูกตัวผู้ตัวแม่น่ะ ลูกตัวแม่อย่างดีเด้อพี่น้อง29,000นึงเนี่ยแม่นี่ นี่ กล้วยสูงดีๆเลยนี่ ลูกแรกเด้นี่พี่น้องเนี่ย มันอาจตกน้ำเลี้ยงจักหน่อยเพราะเบิ่งลักษณะลูก
39 บวกกันแล้ว
เออลูกกินนมลูกกินนมแม่พร้อมแล้วล่ะแม่แรก นี่29,000โอเคนี่ ขอเบอร์นะไอ้ไก่
090
090
226
226
5955
5955 29,000ตัวหาไอ้ายแล้วได้พี่น้องนี่ กล้วยเฮาก็อยู่อุดรเฮานี่ล่ะสามารถส่งได้เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจโคมนี่29,000ลูกแม่ย่างดี สาวท้องแรกลูกแรก คันลูกหนาเขาจะได้พอดังๆเขาก็ไปผสมเอาเด้อโอเคครับไปย่างต่อ เวียดนามพี่น้อง ได้กี่ตัวแล้วเนี่ย โอ้นั่นนี่ครับ ย่างย่างตัว โอ้ทางนี้ก็โอลหมานเลยกำลังต่อรองกันย่างโอลหมานเลยพี่น้องทางนี้ อันนี้ภูดอน แต่ผมพายางมาทางพี่ นะเวียดนามมันสื่อมันก็ที่พ่นสีที่ได้พี่น้องนี่ นี่พ่นสีเรียบร้อยพ่นสี ประมาณนี้ พี่ติวเอามาอยู่บ่ขายไปแล้ว โอ้คักเนาะวัดเมียนี่คือเมียใหญ่เลย
มีแต่เมียใหญ่ๆเบิดเลย
บ่ พี่ท้องจักบาทนั่นน่ะ
ตัวไหนครับ
แม่นั่นน่ะ
แม่นั่น65,000ครับ
แม่ลูกบ่
แม่ลูกแม่ลูกแม่ลูก
แม่ลูก65,000นี่พี่น้องนี่มาเบิ่ง
ลูกสาว
พุ่นน่ะแม่เบิ่งใหญ่เลยพี่น้อง สูง140กว่าอยู่แล้ว
โอ้ย140 นี่ละ
45 พุ่นละพี่น้อง ประมาณนี้ ลูกตัวผู้ตัวแม่นี่พอ
ตัวแม่ครับตัวแม่
ลูกตัวแม่ ราคา
เปิดไว้ 65,000
65 โคมนี่พี่น้อง แม่มันเสื่องไปนี่
กับบ่ลูกคันนั้นคือกันเนาะ
บ่ โอ้
ประกันนะ
จังไปลุ้นมึงเอาอีกทีนึง
ไปลุ้นเอา
โคมต่อไป
โคมนี่ 70 ครับ
โคมนี่ 70 ตัวนี้ก็แม่บักใหญ่กันพี่น้อง
แม่บักใหญ่ลูกผู้
ลูกผู้
ลูกเพชรผู้แพง
ลูกเพชรผู้แพง แต่เบิ่งเพชรผู้ลูกเพิ่นพี่น้อง ไอ้เบิ่งลูกชายเพิ่น
แม่นี่สดแม่ลูกแรก
ลูกชายเพิ่น โอ้ ตัวใหญ่แล้วตัวนี้
ใช่
อันนี้เท่าไหร่ก็
อันนี้ 70,000 ครับ
70,000
ครับ
ตัวนี้ 70,000 ได้พี่น้อง สูง 140
148
48 ว่าซั่นพี่น้อง พุ่นน่ะ ป๊าด บักสูงเลย
ตัวนั้นเท่าไหร่
อันนั้นน่าจะ 45 ประมาณน่ะ
เขาบ่ได้วัดแม่น
อันนี้เด้
อันนี้ก็แม่นครับ
เท่าไหร่
เปิดไว้ 35
ฮะ
35
35,000
ครับ แม่ม่านอ่างลาง
อันนี้ม่านแล้วเด้พี่น้อง
ได้อยู่ออกแล้วบ่เกิน 3 มื้อ
เออ อันนี้ 35 ม่านแล้ว เซิงตัวใดไปพอ
ก็พอคำจักคือกัน
บ่จักกันเนาะ นี่ตัวนี้ก็ม่านแล้ว สูงน่าจะ 140 พุ่นเด้พี่น้อง นี่ 140 เลยเด้ ขอเบอร์ได้พ่อบัดนี้
088
088
036
036
9434
9434
ครับ พ่อทองบ้านเทื่อม
ตัวหาเราได้เลย
ครับ
อีพ่อน่ะ ราคานี่เขาก็ต่อรองเอาพี่น้องอยากได้
ต่อรอง
โอเคครับผม โอ้ เวียดนามซื้อระบบพุ่นน่ะ โอ้ย พูดอ่ะ
ขาย 30,000
เขาซื้อไปหมดแล้ว งามๆ โอ้ พี่น้อง อะ เว้านัวหัวม่วนกันไปพี่น้อง คนหัว มาหากัน มาคุยกันพี่น้อง ผมก็มาตลอดเนาะพี่น้องเนาะ เขาเจ้าก็ฮู้จักผมในนามช่องตระกูลกอพอเพียงนี่ล่ะ มานำเสนอข้อมูลนะพี่น้อง แต่มาเบิ่งควายงามๆ อีกจักโคมหนึ่ง จักตัวหนึ่ง ของอีพ่อ
พ่อแม่พี่น้องนายฮ้อยนะฮะ ท่านเจ้าของฟาร์มวัว ท่านเจ้าของฟาร์ม
อุ้ย งามเลย แม่นี่จักบาทละพ่อ
ทุกท่านที่เข้ามาใช้บริการภายในตลาดนะครับ
50,000 บาท งามเลยพี่น้อง สูง 140 กว่าพุ้นละ
145
145 ผสมไปพ่อนี่
บ่ครับ
บ่เนาะ
นะครับ
2 ปีกว่า
อ๋อ ควายฮอดแต่แข้วมี
อยู่บ้านอยู่เรือนนะครับ
หน้าตาเพิ่นพี่น้อง โอ้ ยืนสง่ามากเลย ควายแม่นี่ นี่ งามๆ เลย พุ่นน่ะ ยืนแบบสง่ามากเลยพี่น้อง ควายแม่นี่
เก้าเจริญ
ลูกสาวเก้าเจริญ
เอกสารครบ
เอกสารครบเด้อพี่น้องเด้อ ในพอเรา ราคา 50,000
เปิดไว้ 50,000 ต่อรองได้
50,000 ก็ต่อรองเอาพี่น้อง ในพอเรา ขอเบอร์นะพ่อ
098
098
413
413
1579
1579 โทรหาอีพ่อเราเด้อพี่น้องเด้อ มักแบบเนี้ย งามๆ ตัวนี้ พุ่นน่ะ โอเค ไป <laughs> จะกวดแล้ว บรรยากาศโดยรอบเลยพี่น้องเด้อ ผมถ่ายให้เบิ่งเลยพุ่นนะ คึกคักอยู่เด้อมื้อนี้บรรยากาศเย็นชุ่มฉ่ำ ฝนตกเมื่อวานนี่ยามมื้อแลงนะพี่น้อง เย็นชุ่มฉ่ำ มื้อนี้คนก็หลายนะพี่น้อง ควายก็หลาย นี่พี่น้อง นี่พี่น้อง เขาเจ้าซื้อขึ้นรถหลายเลยพี่น้องเวียดนามเนี่ย ก็มื้อนี้ทั้งมีฮ้อยไทย ฮ้อยเวียดนาม ว่ามันเครื่องต่อเครื่องหมดแล้วมื้อนี้พี่น้อง บรรยากาศตลาดนัดโคกระบือบ้านเทื่อม อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี พามาให้พี่น้องรับชมรับฟังคือเก่าล่ะพี่น้อง มานำเสนอข้อมูลทุกๆ สัปดาห์นะครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม ช่องตระกูลกอพอเพียงนำแน่เด้อพี่น้องเด้อ มักแบบใด อยากได้แบบใดก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับ แต่ราคาแต่ละตัวนะพี่น้องว่าเพิ่นขายจังใด โคมจังใดเนาะ เดี๋ยวผมพามาเบิ่งโคมอยู่ บ่รู้ว่ามันขายไป นี่แม่ อันนี้ขายไปเวียดนามแล้วตัวนี้ ไม่ว่าบ่ จักบาทพอนี่
37,000
โอ้ งามๆ เลยพี่น้อง
งามเนาะ แต่แม่มัน 85,000
37,000 ลูกตัวแม่บ่
ครับ
ลูกตัวแม่พร้อมเด้อพี่น้องนี่
ลูกตัวแม่พร้อม
ลูกตัวใดฮะ
ลูกบักแก้วฟ้า แต่ว่ามันนั่นออกเป็นแม่มัน มันได้แต่หางมันน่ะ
โอ้ ปลายมัน
เออ
บ่เป็นหยังเด้อพี่น้องนะ
ได้แต่ปลายมัน
นะ เพิ่นบ่ตั๋วดอกนี่ เห็นบ่ ปลายหางมันสิดอกเด้อ ควายน้อยตัวนี้ แต่ว่าแม่มันสูง 140 พุ้นเด้อพี่น้อง สูง 140 ขึ้นอยู่เด้ บ่ขาดดอก 42 เนี่ย ลูกได้นี่
เนาะ
ลูกตัวที่เท่าไหร่
ลูกตัวที่สาม
ลูกตัวที่สามเนาะ นี่พี่น้อง โอ้ อันนั้นลูกชายเพิ่น
เออ
โอ้ มันเป็นโคมสาม เพิ่นขายลูกชายแล้ว เหลือลูกหล้า
เออ
ราคาเท่าไหร่ก็
37,000
37,000 ขอเบอร์บ่นี่ ขอเบอร์โทรนะ
099
099
163
163
6318
6318 พ่อหยังเหรอ
พ่อศูนย์
อีพ่อศูนย์เด้อ เนี่ย
หนองวัวซอ
โทรหาเราได้ หนองวัวซอนี่ โคมนี่ นี่พี่น้อง
พร้อมตะกี้ว่าก็ 85,000
แม่เพิ่นผสมไปนี่พ่อ
ผสม
ผสมไปตอนนี้
เดี๋ยวนี้ยังบ่ทันผสม
โอ้ เดี๋ยวนี้ทันผสมเนาะ ท้องว่างเนาะ สถานะท้องว่าง โอเคครับผม โทรหาเราได้เด้อ 30,000 กว่าบาทหนึ่งพี่น้อง แม่งามเลย โอเคครับ ไป ย่างต่อพี่น้อง ย่างต่อ เดี๋ยว โซนทางนี้ พ่นสีเบิดแล้วพี่น้อง บ่ยังแล้ว
นี่ควายแม่ไปขาดเลยนะ
นี่พี่น้อง เนี่ย โคมนี่ เนี่ย โคมนี่ถึกๆ เลย 20,000 กว่านี่ แม่บักใหญ่หนึ่งพี่น้องนี่ นี่ผมถ่ายให้เบิ่งแล้ว เนี่ย ผู้ใดอยากได้ ผมนำเสนอตัวนี้เลยพี่น้อง โอ้ คนหลายพี่น้อง มื้อนี้คนหลาย บรรยากาศหลาย แล้วก็มูล่า มูล่าแม่ลูก ลูกแม่ นี่ 40,000 กว่านี่ งามๆ แม่สูง 140 กว่าพุ้นพี่น้อง นี่
ขายจำเชือกก่อน
มูล่าตัวนี้พี่น้อง นี่
ให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับ
นี่มูล่าตัวนี้ นี่พี่น้อง
ส่วนของพ่อแม่พี่น้องในห้อยเนี่ย
40,000 กว่านี่พี่น้อง ลูกคนตัวแม่งามๆ ลูกเก่งๆ โอเคครับผม ก็มีประมาณนี้แหละพี่น้อง บรรยากาศตลาดนัดโคกระบือบ้านเทื่อม อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี มื้อนี้ควายเนื้อ ควายเนื้อราคาจังซี่ เอา สิบอกให้ฟังนี่ก็หมื่นกว่าบาทนี่ ตัวผู้ จังซี่ก็บ่ฮอด รอด นี่รอดหมื่นนี่ ส่ำนี่รอดหมื่นนี่ แม่ลูกจังซี่ก็หมื่นกว่าบาทนี่ จ้อยๆ จังซี่พี่น้อง นี่ 18,000 17,000 18,000 ราคาอยู่ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ นี่
ไปเรื่อยๆ นะครับ
ผู้ใดอยากฮู้จักราคาเนื้อควายผู้จังซี่ ประมาณหมื่นถ้วน หรือ 11,000 ประมาณนี้ นี่พี่น้อง โอเคครับผม อย่าลืมนะครับ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้ว อยากสนับสนุนผมกับบักคิกความสาย บักวินกระดูกงามๆ 085 745 7439 คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ มานำเสนอข้อมูลผ่านช่องยูทูบ
ทางตลาดกรรมการ
ตระกูลกอพอเพียงทุกๆ สัปดาห์ ให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งนะครับ บ่มีส่วนใดส่วนเสียนำเพิ่น มีแต่มานำเสนอราคาว่ามันอยู่ช่วงไหน ช่วงนี้มันขึ้นหรือลงส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ โอเคครับผม มื้อนี้ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตลงส่ำนี้ ขออนุญาตลงส่ำนี้นะพี่น้อง ขออนุญาตลงส่ำนี้พี่น้องครับผม